เก้าหนึ่งครับ วรากรหานกล้าครับเสียโต้งลานมันผอจกหนุ่มมานะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ตัวขี่ตัวนี้บอกเลยว่าหน้าคล้ายๆกับแบงค์บุญห่อครับเวลาใส่หมวก หน้าโคตรเหมือน จบจากคันนี้ครับเราจะปรับระดับความมันครับกลับไปต่อกันในรุ่นสองจังหวะครับคาวาซากิ ห้าเก้าคาบูเปิดน้ำมันกลางคลาส B คลาส C and D ลอนสุดท้ายและคันสุดท้ายครับ ต้องเห็นยี่สิบหกครับเพื่อความมั่นใจจะเข้ารอบต่อไปครับ ต้องเห็นเลขยี่สิบหกวินาทีเท่านั้นครับ ร้อยเมตรสุดท้าย ยี่สิบเจ็ดแปดหนึ่งครับยังต้องลุ้นครับ